อันนี้มันเราผ้าเอาอัน
อืมเอานี่นะเนี่ย
แป้น มันโหเลยเด้เนาะมันมีสามารถใช้ได้แล้วเอาแป้นนี่มาดังเลยบัดนี้ สบายดียามเช้าทุกคน ตอนนี้คอยอยู่ที่บ้านกวนควายนะเมืองมหาไซแขวงขามวนทุกคนเลยวันนี้ค่อยมานี่แหละนี่หารอบ้านบ้านเพิ่นก่อนเอาในบ้าน ผ้าหยังรอบ้านแน่
ไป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 
<laughs> วันนี้รบกวนในบ้านผ้าหยังรอบ้านวันนี้ นี่
ไปคือกลางหรือไปแคบนี้
ไปกลางก่อน
ไปกลางก่อนเนาะ
ไปกลางก่อน <laughs> นี่ โอ้ อันนี้บ้านเจ้านี่เป็นท้อน้ำมันอันนั้นเนาะ นั่นบ่
อืมอืมอืม
น้ำสร้างจกด้วยมือเนาะ
นี่ โครงการ เจ วี ซี ช่วยเนี่ยฮะ
อันนี้ได้
แม่นแม่น
อันนี้หมายความว่าอันสามสี่หลังคาเฮือนแล้วจุ่มใดนี่ลงไปเนาะ
แม่น
นี่อ๋อ
อืม
สามสี่ห้าหลังคาเฮือนแล้วมีสร้างอันนี้หน่อยนึง
แม่นตะกี้เลยมืดบ้านมีสองหน่วย
อ๋อ
เดี๋ยวนี้แหละโอ้เป็นสิบกว่าหน่วยแล้วเดี๋ยวนี้ครับเพราะว่าบางครอบครัวเจ้าก็ขุดเอง
อ๋อเด็ กูเองเนาะ
แม่นอันนี้เป็นของรวม
วันนี้เจาะสร้างบาดาลได้บ่
ฮะ
เจาะสร้างบาดาลได้บ่บ้านนี้
มีแล้ว
มีเนาะโอ้ได้เนาะ
เออมีแล้วเออมีแล้ว
บ่ได้เจอหินบ่
เจออะไร
เจอเนาะ
เจอเจอเจอ
บ้านนี้ผาอ้อมได้
อืม
ผาอ้อมมาเลยได้ มีทางเข้าอยู่ทางเดียว
แม่น
พุ้นนี่
อืม
อืม นี่ สบายดีให้กินพี่เลยนี้
โอ้ย
ฮะ
คั่วหน่อไม้ใส่ซีนหมู
อ๋อโคนเอาไม้ใช้ชิ้นหมู
เออกินแล้ว
โอ้เพื่อกินอาหารจีนแท้คือจีนแท้คือเวียดแท้
เอาละ กระทำละพ่อบ้านเด้มันสอดยังลูกหลาน
โน้ย สอดยังมันนี้ เออ โอ้อันนี้เขาแจกบนนี้พ่อบ้าน
บ่แล้วเงินเพิ่นนี่แหละเงินไม่เท่านี่
ฮะ เอ้าฉันบอกอันนี้เฮือนเฮือนคู่พ่อเจ้านี่เนาะ
เออ เงินครัวเพิ่น
กลัว
เอออันนี้เฮือนเฮือนคู่เจ้าอันนั้นกินนี่เฮือนเจ้า อ๋ออันนี้
มากินข้าวอะไรเอิ้นเพิ่นกินข้าวนะลูก
โดยจ้าบังเนี่ยฮะอืมเนาะแม่นเนาะจ้าบังเนาะ
อย่าบ้อง
<laughs> แน่ ไปว่าเรากันคือบ่ได้กินหมาก็มาเฮ้าวันนี้
บ่
อ๋อ
ส่งลาว
อันนี้บ้านส่งเหล้าเดิมเนาะ
แม่น
ป๋อโถโถโถ อันนี้เนี่ยจะคืออัน อันบอลอันพระเจ้าอันส่งพระ
เออเออ
<laughs> คืออันบอลแจกกันนั่นนี่
แม่นแม่นแม่น
เออ เป็นไม้ทั้งลำเลยเนาะอันนี้เป็นไม้แดงมันบ่
บ่ได้เลื่อยบ่ได้ยังเลยนี่ก็เอามาเป็นลำเลย
นี่ไร เออเป็นลำเลยขุดลงเลยเนาะ
แม่น
โปกในบ่ได้กินบ่ได้นี่เนาะบางช่วงนี้
โอ้ยแล้วแล้วไม่ไม่มันป่าเนาะ
ไม้มันปลาปลาไม้มันปลาแข็งได้
เออ โอ้
โอ้
จากนี้
อืมเอาสัตว์นี้แล้วเนาะเส้นตาเฮานี่คือสี
<laughs> เออแล้ว
เออแล้วแล้วเนาะเอา
เออบุคุดแล้ว
อืม ดี เออ โอ้ หนาวบ่
เออ
หนาวเนาะโอ้
ดูมันแหละ
<laughs> อันนี้เราเข้าเนาะ
อ่า
นี่
เราเข้านะ
นี่ก็คือสิเข้าหลายเลยเบิ่งส่งนี่
โอ้ลอยกว่าซอกคนนี้เพิ่น
บ้านกวนควายนี่เป็นหยังจะเอิ้นบ้านกวนควาย
ทำอิฐทำอีแหละตามที่สืบตามปู่ยายเพิ่นเว้าแหละแต่กี้มันมีอยู่สามบ้านเนาะโคนไหลนาดีกวนควาย
อืม อืม เออสามบ้าน
เพราะว่าก็เจ้าสามัคคีกันแท้แต่กี้หั่นนะ
อ๋อ
เป็นงัวเป็นควายก็หลายเนาะแต่กี้
อืม
เทียบใส่สมัยคุมื้อนี้ก็บ่เท่าแต่กี้และกวนนั้นมันมีไผบ้านกอบงไม้ไล่บ่อึด
อยู่ในพุ่น
แม่นแต่กี้หั่นนะ
อยู่ในโกนควายพุ่นนะ
แม่นแม่นแม่นคือเจ้าเราเอางัวเอาควายไปปล่อยหั่นตกในฤดูอันใกล้สิเก็บเกี่ยวข้าวนาปีอะนะ
อืม
เออ เขาอัดกึบทางออกบอนเดียวทางเข้าบอนเดียวเลยเฮ็ดหัวอ้อมแล้วอ่าจนว่าตก
อ๋อมันก็มาผ่าอ้อมแล้วคือเลขศูนย์บ่
แม่นแม่นแม่น
เออจะคล้ายๆคือตัวซี่เนาะคล้ายคือตัวซี่
เหลือเลขชูนี่เลยเลขชูเลยเออ
<laughs> อ๋อ
เออแม่นแม่นแม่น
โอ้และ
และอัดและ
อันแล้ว
เกี่ยวเข้าแล้วบัดนี้เนาะแต่ละบ้านตกเดือนสิบ สิบเอ็ดเด้เดือนสิบเอ็ดพอ
อืม
เกี่ยวเข้าเกี่ยวน้ำแล้วก็ขย่อยออกทีละเจ้าทีละเจ้านะอิงตามเจ้าแล้วก่อนแล้วลังนะ
อ๋อ เอ อ
เจ้าแล้วก่อนก็ไปออกก่อน
เพิ่นเอาควายเข้าไปไว้อยู่บ้านอยู่อยู่กวนควายพุ่นแล้วเอิ้นชื่อบ้านกวนควายจากนี้ไปไกลบ่
แม่ โอ้สามกิโล
โอ้สามกิโลอยู่นี่วิทย์ผาตัวนี้ไปนี่นะ
สามกิโลแสดงว่าจำผ้าเลยบัดนี้บ่มีทางไป
อ๋อนี่นะ เดี๋ยวนี้เขาเจ้ายังอันนั้นอยู่บ่เขาเจ้ายังยังใช้อยู่บ่กวนควายนี่เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
โอ้ใส่อันแหละเนาะเพราะว่า <coughs> ฤดูฝนนั้นถือว่าหาเงินหาคำอยู่ในหันหมดแหละเป็นเห็ดเป็นฮอนเป็นหน่อไม้เป็นปูเป็นปลา
อ๋ออยู่หันเด้
เออแต่ว่าตกฤดูแล้งแล้วถือว่าบ่มีหยัง
ก็คือว่านี่ แหล่งหากินของชาวบ้าน
เออบ่อนเดียวนั่นแหละ
นะ โรงเรียนนั่นประถมบ่
แม่นแม่นแม่นปฐมสมบูรณ์
อยู่หลังผาคักเลยเนาะ
เออมีมีอันตัวลิงตัวหยังเด้ฤดูนี่เด้
ฮะ ลิงมาบ่
มามามาแต่ว่าช่วงนี้คือว่าบ่ยินแล้วช่วงนึงคือว่ายินเสียงมันฮ้องเอะอะเอะอะอยู่เด้
เอ้า ลิงมาเฉยเนาะแถวนี้เนาะ
มามาบ่มีไผยิงมันเด้เนาะ
อ๋อดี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 อ๋อ
สงวนเด้ มีไผยิงมันเด้มาเด้มีสิบเก้าตัว
อ๋อหนาวนี่เนาะยังหนาวอยู่เนาะ
หนาวบ้านนอกนี่นั่งเผาตะไคร้นี่แหละ
เออ หลวงพ่อตะไฟเช้าๆอันอันตะเวนขึ้นสูงพุ่นเลยเนาะ
โอ้จนมันฮ้อนพุ่นเลย
<laughs>
จนหมอดไฟเลย
เออ เอาอ๋ออันนี้ร้านค้าอันนี้กลางบ้านเพิ่นนี่เนาะ
เออหาขาย่อย
ร้านค้าย่อยนี่เนาะ
อ่าพอได้แก้ไข
เออแม่นแหละเนาะ
ลึกไปไหนอ่ะ
โอ้
เอาไปดูตั้ม
นี่มีไข่นะมีไข่มีหยังนะโอ้เครื่องนี่เพิ่นเอามาแต่ท่าแขกบ่
ห่านเวียดนี่นะห่านเวียดอยู่พลายวัน
อืมเพิ่นไหล
แป้นนี่ บางเทื่อเพิ่นลงตะแคกมาไปเตะ
เพิ่นยังใส่คกอยู่เนาะ
โอ้ใส่ครกแล้วตำเฮ็ดขนมข้าวต้มยามเดือนเก้าตำอยู่นี่แหละ
อืม โอ้
อืม
บ้านเจ้านี่ไกลจักตะแคกจักหลัก
อ่าสาวปลายสาวเจ็ด
สักเจ็ดกิโลเนาะอ๋อ
แม่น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 เจ้าขึ้นไปปลูก
ต้นจะป่าอยู่เทิงพุ่น
แม่น
หักขึ้นนี่เวลาขึ้นผ่านี่ขึ้นทางไหน
ขึ้นทางพี่
ขึ้นทางพี่บ่
ทางพี่ทางพี่ทางพี่เออเออเออ
อ๋อขึ้นทางพี่เนาะ
มันมีห้อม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 แม่น
สงวนแล้ว อันนี้บ่ น้ำสร้างวัดเจ้านะ
แม่น แม่น
เอาคือวางหันน่ะคือคือ
ตะกี้แหละ
ฮะ คือมาอยู่โรงเรียน
<coughs> ก็เจ้าอันนั้นเนาะก็เจ้าตักไม้ข้อเนาะตะกี้เนาะ
ไม่ขอเอาโดยโดยไม่ขอ
แม่นแม่นไม้ข้อตะกี้แต่ว่ามาฮอดสมัยนี้ก็ <coughs> เสาใส่แล้วมีแต่ใส่ใด
อื ม เอาไดจุ่มลงไปเนาะ
แม่น อืม
จักเมตรนี่เลิกเลิกนี่
แปดเมตร
แปดเมตรเนาะแห้งบ่
แม่น บ่บ่แห้ง
บ่แห้งเนาะ
อืม
วันนี้น้ำน้ำนี่ใช้ในครอบครัวเฮือนซ่านของพี่น้องทางนี้บ่
แม่น
อ๋อ นี่เนาะ
อืม
แปดเมตรใช้ได้เนาะ
ใส่ได้
ใช้ได้ตลอดเลย
แม่น
อืม
ถ้าว่าตะกี้แหละมันครอบครัวน้อยเด้แต่ว่าคุมื้อนี้มันหลายแล้วแต่ว่าคือเว้าแหละบ่อน้ำสร้างก็เจ้าก็ขุด
อ๋อโดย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 เนาะ
ขุดหลายแล้ว บางคนก็บ่อยากใช้ของรวม
เออ
ใช้ของส่วนตัว
ใครของตัวเนาะ
อ่าแม่นก็เลยขุดเอาเอง
อ่า โดย
นะ
ผาออมพุ่นเนาะพุ่นพุ่นแสดงว่าบ้านเจ้านี่ตีนผาเลยเนาะ
แม่นแม่น แม่นแหละ
ตีนผาเลยนะอื
จำท่าเลย
ม เอาห้องไหนได้ของเห็นเจ้านี่
ฮอดปห้า
มันยามฮ้อนมันบ่ฮ้อนบ่ทบบ่นี่สังกะสี
โอ้ฮ้อนนั่นแหละฮ้อนฮ้อนฮ้อน
เอาบ่ได้มีพัดลมบ่ซะ
บ่มีบ่มีบ่มี
เอา
อีต้นเด็กน้อยแหล้วฮอดยามฤดูเดือนสี่เดือนห้า
เออ
เอาเข้าโรงเรียนสองโมงเนาะ
สองชั่วโมงโดย
สี่โมงเลิกบัดนี้
อืม
ฮ้อนแหละแออัด แม่นอยู่นักเรียนน้อยแต่ว่ามันเว้าเรื่องอ่าหลังคามันต่ำ
เออ แล้วข้าวมันต่ำแล้วมันฮ้อนเนาะ
แม่นฮ้อนอ่า
โอ้อ่า
นั่นแหละข้อยเว้านำอาวต่ำว่าถ้าเป็นไปได้แล้วมีอันใดอันหนึ่งก็มาช่วยนะนะอยากได้พัดลมบ่หลายก็
อ๋อสบายดี เลือกกระปุกบ่ อ๋อ เลือกเอาแล้วบ้านบ้านบ้านอัน เขามันตั้งแล้วก็ออกได้เนาะ
แข็งมันแข็งเขาแข็ง
ข้าวแข็งบ่อันนี้อันนี้ข้าวยังอันนี้นะ
แม่น เขาแดงเขาเขาแกะมันแดงเขาแดงมันแข็ง
นี่ได้ อ๋อ
แล้วเลือกเอาตัวอ่อนแต่แกะเฮามันแข็งมันเทิม
มันแข็งทิ่มเนาะ
อืมแม่น
เออมันเห็นชัดเจนอยู่เนาะขนาดนี้นี่มันบ่
แม่นเออแม่น
เออเลือกออกมาเนาะคันบ่เลือกนี่โอ้ยเสร็จแล้วนี่เนาะ
เออ เออแข็งกินบ่เป็นมันแข็งนึ่งมันก็บอน
เป็นเนาะกินมันกินไปแซ่บ
กินบ่แซ่บ
อืมกินบ่แซ่บอันนี้ข้าวยังบานจะเอิ้นนี่
เอาเขาแข็งคือเดียวเขาแข็ง
เขาซื้อเขาซื้อเขา
เขา
ซื้อเขาปลูกเจ้าดิ
ซื้อซื้อข้าวปลูกนะ
อืมเขาปลูก
เออซื้อหยังคือซื้อเขาอ่ะ
มะลิ มะลิมะลิ
มะลิ
เออข้าวมะลิเนาะ
เออข้าวมะลิ
อืมแม่น
บ่แม่นข้าวเจ้ามะลิบ่
บ่เขามะลิ
ข้าวเหนียวนะเนาะ
เขาเหนียว
ข้าวมะลิ เออ
มะลิชิ
แล้วปุ๊บแล้วเจ้าก็ฟาดเอาเนาะ
แม่น
โอ้
นี่ดิ
อืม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 เนาะ เอาแล้วแล้วเข้าเจ้า
แล้ว
แล้วแล้ว
แม่น
ยังเท่านี้บ่ <laughs> เออยังเขาปลูกเนาะ
เขามีเขาปลูก โอ้เขาปลูกเขากินแล้วแล้ว
อ๋อโดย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 
โทษนะ
ฮะ
เท่าไรมักทั่วนี่
มัดห้าพัน
มันห้าพัน
โดย
เอาซะ หนึ่ง
เอาจังมัดเนาะ
เบิ่ง เอาจากเศร้าพันเอา
ทั่วให้ เอาจากเก้าพันบ่
เอาจากเศร้าพัน ปลูกเองบ่
ไม่แล้วบ่ทั่วให้
เออ
สี่มัด
โดยอ่ะพ่อบ้าน
บ่แม่นว่าห้ามัดพุ่น
บ่แล้ว บ่ได้แล้วเนาะ
<laughs> อ่ะ
ใจ
โดย <laughs> อ้าวอัน มักทั่วนี่เอิ้นจะได้ภาษาบรูนี่
อ่ะอีตองนะ
เออเออ
อีตองเนาะ
เอออีตอง
อ๋อ เอาบรูนี่ อันนั้นบ่เป็นอันมังกรบ่มันกองหรือว่าตรี
สุดเผา
บรูบ่
เออ
สุดเผา
อัน
ตะมุอ่ะ
ชนเผ่าเฮาน่ะลาวเทิงแล้วก็เจ้าเอิ้นว่ามะกอง
เออ เออมังกรอ๋ออยู่ที่พี่ชนเผ่ามังกร
อืมมะกอง อืม
แสดงว่าป่านี่คือเอิ้นอากาศนะ
เอออากา
อากาศสบายดีสบายดี โอ้
ไอ้กูยืนจะกล้องมาไหม
โอ้ บ่ หาปั้นเข้านี่เจ้าปั้นนี่พี่ร้อยละเท่าไหร่
ร้อย คนฮุบ
ร้อยละหกเนาะ อ๋อแต่ละเจ้าบ่คือกันเนาะ
เออบางบอนก็ซาว
ฮะ
บางบอนเลย ร้อยทอนห้าซาวเปาต่อเปา
อ๋อซาเป่าต่อเป่าเนาะร้อยละห้า อ๋อ ซาวเป่าเท่าโอน อันปั้นให้นะแล้วเขาก็เอาเนาะ เอาซอบนึง
เออ
อื
ไปแล้วสิบห้าเปาต่อเปา
ม สิมาเป่าต่อเป่าเนาะบางคนเนาะ
อ่า
ปีกายนี่จักร้อยปีกายนี่
ได้ร้อยไป
ร้อยป่ายเนาะ โอ้บ้านเฮานี่ก็สิเอา เครื่องปั้นนี่มาหาปั้นเข้านี่ก็ซ้ำเพชรหน้าเลยเนาะ อ๋อได้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเดือนปลายนึงเด้แม่นบ่หาปั้นเข้านะ
เออ
เดือนปลายเนาะเออ
ประมาณนั้นนะ
เอา เข้าทาอยู่นี่เนาะ <laughs> เอา
เสือสิออกไปแล้วนี่ก็ปั่นอยู่นี่
ปั้นอยู่นี่บ่โอ้ใกล้สิแล้วแล้วนี่เนาะจำพาเลยนี่ เอา มีหยังอันนี้นะ อ๋อหมกโทษแย่ๆนะบ่แม่นบ่
แม่น
หึเอื้องคือกันบ่
แม่นคือกัน
โอ้หมกโทษเนาะ
เอ๊ะป่านนี้จังเห็นตัวจริง
อัน ถ้าเฮาไปอันอันเอาไปต้มเนาะเอาไปนึ่งเนาะ
ได้ยินปะ
ฮะ
ป่านนี้จังเห็นตัวจริงเนาะ
เห็นจริงบ่เออ
มักเบิ่งเลยนะมักเบิ่งลานะ
โอ้ หนาวเนาะบ่ทันอ้อนตะกองไฟเด้เนาะ หนาวแล้ว
เอ้ยน่าก็เจ็บนะ
อ๋อพากันเอาอ้อนี่นะเช็ดอย่างนั้นนี่นะ ฮะเอาไปปลูกบ่
เออไปปลูก
บ่จะเจ้าเอิ้นมักโทษยัง
คือกัน
มักโทษยังแหย่
แม่น
เอาเอิ้นคือกันใช่เนาะ โอ
เราเทิงมันก็บ่คือเลยเนาะ
้ ฮะ
ไปประมาณนะ
เอาภาษาบ่รู้เอิ้นบ้านเจ้าเอิ้นหยัง
ก็เอาดูชื่อจอยตัว
ละไง
ชวน
ฮะ
ละไง
ละละไง
แม่น
แม่นแหละ
เออนะ เวลาห่อข้าวต้มปุ๊บแล้วเอานี่ใส่เนาะ
แม่
แต่แซ่บได้มันมันมันเป็นแป้งเด้ อืมกินแซ่บได้
เห็นบ่ล่ะ
เออไอ้ให้อี
เห็นบ่แค่
ใช้ปลูกปลูกอยู่ไห้เนาะ
เออ
ก็โหไปทกไปตู้หรือเว้เลย
นี่
เออเออแม่นแหละ
ไปอ่ะ
เอา
เว้ยเลยเว้ยเจ้าคือพูดมาตะก้อยแก
โอ้
แม่นแหละแม่นแหละ
คุณแม่นแหละแม่นแหละ
โอ้
คุณนอน
ย
กับเพื่อเมียงเพื่อโรเนียก็อิเลีย
โอ้ยเว้ยแต่มะ
เออ
แม่พี่แกบายซี
เอา อันน้ำอันนี้ในบ้านอัน อันนี้จักเม็ดเลิกๆอันนี้ แป้นเม็ดคือกันเนาะเป็นน้ำใสซื่อๆนี่เนาะ
แม่นน้ำกินเลยชุดลายก็จะใส่น้ำดื่มเดียวเลย
น้ำดื่มเนาะ
แม่นมีน้ำใส่น้ำอาบ
บัดหน้าฝนแล้วก็เจ้าต้งเอา
บ่แล้ว
หืม
ได้ขึ้นนี่แหละขึ้นน้ำสร้างนั่นแหละ
บัดน้ำกินนี่ได้
โอ้น้ำกินน้ำดื่มตลอดเลย
น้ำดื่มตลอดเลยเนาะอ๋อบัดน้ำดื่มนี่ทุกเท่าไหร่
แม่น แปดพันแล้วเดี๋ยวนี้
แปดพันเนาะอ๋อ
ไปไป
อ่า
กลางวันนั้นเลยในบ้านกวน
อ๋อ นี่ ขอโง่ขอควายเพิ่นนี่ไว้อยู่นี่นี่ ไว้อยู่นี่เลยนี่
มันมันบ้านแล้วเดียวเพิ่นนั่นมีควาย
โอ้น้องฮัดเป็นโง่เนาะ
เออกายนั่นละงัวหมดแต่ละครอบครัว
เอาอันเฟืองไว้นี่เนาะมันจะกินกันมากินนี่นี่อันนี้เพิ่นเอาออกแล้วนี่ข้อควายเพิ่นนี่ โอ้ อ๋อ
ไปอ่านไม่เชื่อน่ะ
โอ้บนนั่งเจ้าคักนี่เนาะ
อ๋อยังบ่ทันแปลงข้างนี้นี่กัน
นี่ เออ
เด้ยังอยู่หั่น
พ่นตัวใหญ่นะ
ฮะ
พ่นตัวใหญ่ยังบ่ได้แปลงมันนะ
อ๋อ คักนี่เนาะ
อ๋อ
ไม้หน้าห้าสิบเซนบ่นี่ห้าสิบเซนนี่เนาะ
อืม
หกสิบปลาย
หกสิบแปดเซนตอนนั้นอีเป็นหน้าแมทป่ะตอนนั้น
มาเม็ด
เออเพื่อนยังดั้งเดิมหลายเนาะบ้านเจ้านี่เนาะ
แม่นล่ะ
โอ้
เริ่มหลายอยู่
เจ็ดสิบเอ็ดหลังคาเฮือนเนาะ
แม่นแม่น
อืม อันนี้นี่เพิ่นนั่นใส่กระแจไว้แล้วนี่
แม่นเลย
เขาคือสิหลายเท่านั้นนี่นี่
โอ้ลอยกว่าสอบ
นี่รอยกระสอบนี่เขาเพิ่นนี่อยู่ไหนนี่ นี่คือบ้านกวนควายเมืองมหาไซแขวงขมวนนะ จากนี้หามหาไซก็ประมาณบาง
สิบปลาย
สิไปลักได้
เออสิบปลายละ
มหาไซนี่ มีคนอยู่เฉยนี่นะเฮือนหลังนี้กันเนาะ
มีนั่นแหละก็ไม่เท่านั่นแหละ
เอ้า
ไม่เท่านั่นแหละ
เราอยู่เฮือนบ่
อยู่อยู่เรื่องเฮือนน่ะนะบ่เป็นน่ะ ยามฝนบ่บ่มีบ่อนอยู่หยังวะ
ยังผลมีเอาบ่มีลูกบ่ซะ
ลูกบ่มีบ่มีไผเลยอยู่ผู้เดียว
นี่ได้
แม่ล่ะ
เอ้าหลังบ่มีเนาะ
อยู่เฮือน ไปดูเขา
ใช่ใช่
เห็นอยู่เฮือนนี่
เอ้า
ขึ้นบ่
เออขึ้นก็ขึ้นจ้ะ
วะ ไปช่วย เลี้ยวไปเลยดึงเด้อ
ขอขึ้นหน่อยเด้อ เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งก่อน เออบ่
อะไรไปเลยดึงไหม ตะกูตะกี้แหละตะกูตะกี้แหละ ตะกูตะกี้แหละเออ เดี๋ยวได้คอยย่าง
เอา เออเออยัง ยังมันล้มบ่
เออ
เจ้าอยู่กับไผ แล้วได้ยินอยู่บ่
เออถามแล้ว
หึ จะอยู่กับไผ
อยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียว เอ้า ลูกลูกเราได้ซะ
อยู่ผู้เดียว
ลูกบ่มี
เอ้า
ลูกก็บ่มี
พี่น้องบ่มี
บ่มี
เอ้าบัดนี้เราไปหากินจังได๋ซะ
บ่มีไอ้ดองลูกหลานก็
ก็นี่แหละคน
ไปหมดละ
เฮือนแถวนี้ก็ เอาให้แล้วของกินนี่ช่างกะ
เออ
เฮือนอยู่ใกล้เดียวนะ
นี่ได้ เอ้า
อืม
อยู่ผู้เดียวกินผู้เดียว
เอ้ามื้อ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 นี้กินข้าวกับหยังมื้อนี้
เขาขอกินลำบ้านลำเมือง ฮะ
กินข้าวกับหยังมื้อนี้
ไปแล้วไป
เจ้าบ่าเจ้าโร
เจ้าบ้าจนโต
เออกินข้าวใช่ยัง
เออกินกระปูลูกหลานให้
อ๋อบัดเข้าน่ะก็ทางข้างบ้านให้บ่
กระปูชามโต
อืมก็นี่แหละอยู่คือแอลออมนี่แหละก็ตักให้แล้วเขาก็
อ๋อ เอ้า
อยู่ผู้เดียวนี่แหละลูกเออ
อันนี้อันนี้บ่เฮินแล้วนะ
เฮือนแล้วนะ
เบิ่งน่ะเฮือนอยู่
เอ้า
บ่มีบ่อยู่
พี่แล้วเพิ่นแจ้งกับบ้างคักนี้ โอ้เป็นเป็น
นอนชานนี่แหละ
เป็นอันอันนั้นเนาะมุ้งแป้นเนาะ
อืม
นี่ลงเฮินแล้วนะ บอกหยังบ่ทันบ่ล้มบ่เนาะ เนาะบ่ยากบ่กล้าย่างเข้าไปเล่นยันล้ม
เออบ่กล้าย่างเข้าไป
เออ อยู่ผู้เดียวเนาะลูกหลานบ่มีบ่ เอ้า
มีได้ลูกอ้ายหันได้เฮือน
อ๋อ
ลูกอ้าย
อืมหลานเนาะ
เออหลานลูกอ้ายบ่แม่นลูกบ่แม่นลูกเอื้อยลูกอ้าย
แต่ว่าอยู่อยู่อยู่ผู้เดียวเนาะ เอ้า
มีแล้วเขาอยู่พูน
อยู่ผู้เดียว
อยู่บ่ออยู่รัฐเมกพูน
อันมันมีโหบ่ซั่นนี่ซะ
มันก็หัวแล้วยามฝนเนาะ
เนาะยามฝนเนาะโหมาเลยเด้นี่
ไปกระจะกระจายเอื้อย
มองนี้นี่คือคือ
ตายแล้ว
มองมองนี้น่ะอยู่ได้น้อยนึงนะนี่
บ่มีไผ
อืม
บัดนี้นี่ปุ๊บอันนี้นี่โหเลยเด้นี่โหจะจากแล้วเด้นี่
อ่าหมดเลยนี่
หึ
คันว่านั้นหมดเลยเท่านี้นี่เอาเพราะว่าฝนตกเนาะมันก็ต้อง น้ำมันก็ต้องอันนั้นเนาะต้องยาดลงมากับมันก็ย่อยมาพี่มัน
เออ น้ำใสที่เรามาได้ใช้น้ำใสนี่
เด้ลูกหลานโป้มมาให้
ลูกลูกหลายป้มให้เนาะ
อืม
โอ
คนอ้ยู่แคมป์นี่แหละก็
เออ
โป้มให้อ่ะ
ไว้ตะเค็ก
อ่ะดีเด้อ
ต้องกับเท่าอุ่นไหม
เอ
อ่ะค่อยไปกันนี่ก็
อ
เอาเติงเอาเติงอะไรนึง
ซื้ออัน โท
ขอบใจเด้อดีแม่งเด้อ
โดย
ให้เป็นเจ้าเป็นนายให้หังให้มี
<laughs> โอ
ให้มันยืน
้ เอามึงเด้อเบิ่งเบิ่งอันอันนี้แล้วก่อน
อืมทายทาย
เออ ความสุขแม่เบิ่งนะ
เบิ่ง โอ้เบิ่งดูเรากินยังนี่นะ
หมู
เออแล้วกินผักได้
ผัก
ผักขี้ส้มได้นี่
เจ้าให้ลูกหลานให้ไปใช้ก็ไม่ได้แล้วลูก
เอ๊ะ นี่ได้ อ๋อ
ไปกลางบ้านก็เมื่อย
อัน
อายุแปดสิบเก้าสิบเลย
อันนี้มันเราอันผ้าเอาอัน
มุ่งดังแป้นนั่นเลย
อืมเอานี่นะเนี่ย
แป้น หึ
แล้วก็เอาแป้นให้ดังเลยบ่มีพืชเด้
ทั้งเอาแป้นนั่นแหละมามุง
เอา
เออ
เราเอาแป้นมาดังนี่เนาะ
แม่นแล้วมันบ่มีพืชเลย
ทั้งเอาแป้นมุง
ย่างไปใส่ก็บ่ได้เด้
ดัง
อ๋ออันที่เป็นแป้นปุ๊บแล้วเอาแล้วเอามาดังเนาะคือมันคือมันมัน
เมื่อยหมดแล้วแป้นก็เลย
มันโหเลยเด้เนาะมันมีสามารถใช้ได้แล้วเอาแป้นนี่มาดังเลยบัดนี้
อืม อืม
แต่ผัวเขาย่างพุ่นแป้นก็เลยแม่นเนี่ย
อ๋อ เอาโผโผโผ
ผัวเขาตายแล้วก็แล้วแหละ
โผตายเนาะ
ตายแล้วผัว
ไผเฮ็ดให้
เออ อ๋อๆซั่น
บ่ที่ดอกบ้านเมืองก็ดีเอาบ่มี
เออ
อย่ามัน
เออ
อยู่ชามตายตายตายอยู่ชามนี่แหละ
เออ เอาซั่น เอาค่อยเมื่อก่อนเด้อสิเด้อ
ถ้าจู
เมื่อก่อน
เออขอบใจดีแห้งเด้
โดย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 
เออ
อมันยืนเด้อ
เออเอา
แล้วก็หักยางแห้ง
โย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  หักกึมนี่
เออหักตึมระวังไงเนาะ
อืม เออ มัน หลายปีแล้วนี่เนาะเฮือนเรานี่เนาะ
โอ้ได้ปีแล้ว
อายุแล้วแปดสิบปลายปีเด้
อืม
เราไปหาฟืนไม่ได้ อันแป้นที่เรามามุ่งปุ๊บแล้วมันใช้งานไม่ได้เด้แล้วก็มาอันเฮ็ดดังไฟ นะแต่ว่าช่วงหน้าฝนนี่เขาว่านี่เฮือนเรานี่โหมันเลยเด้ พอฟังฟังที่แป้นนี่แห้งหัวแห้งไฟสังกะสีนี่เป็นหูมันเลยเด้
แล้วก็ออกบ้าน
เออเวลาไปป้านนะไปนี่มาสิตัวไปนะ
นั่นแหละ
โอ้เด้
เอาไปนี่เลย ไปเมียงแซงก็ไปทางนี้แหละไปอันนั้นนะ
นี่ อันนี้ต้นเตยครับเลยเนาะ
อืม
ใต้นี้บ่ฮักบ่
บ่บ่
บ่ฮักเนาะเอาไปก่อนดูซะ
โอ้ยบ่เป็นหยัง
หือ
เป็นหยัง
โอ้เนาะนี่ เอออ่าบ่เป็นหยังนี่ โอ้ เอา ปา ตัว โอ้ อ๋อเนาะบ้านเลยเห็นธรรมชาติวิวงามอันนี้ปา
เออ
ตัว คักลีนี่ นี่
โนอ่า
หน้าก็หน้าตีนพาไปเลย
มาถึงพา
ปา
เราออกไปพูดเดี๋ยวนะดีเพื่ออะไร
ตัว อืม ทางพุทธบ้านน่ะดีพุ่นนะพุทธเรียนกันนะห่างกันลักเดียวนึง นี่
อันนี้สวนเนี่ยเข้าไปในเนี่ย
เขาไปได้ไปกวนเนาะวันนี้ผ่าต่อผ่าไปเลยบ่
อ่า อ่า
ฮอดบ้านทอกนะย่อบ่ได้นะพุ่นเนาะ
เออ
อืม
มันสิกันเมียนั่นน่ะเห็นพาพาสูงๆน่ะ กันเมียนั่นน่ะ
เออ กันไว้เนาะ
กันเมียแล้ว
ปา
ขับกันก็ฮอดนะครับนะขับกันนะ
ตัว อืมน่ะเขาเจ้าปั่นเข้าอยู่โอ้ ปาตัว วันนี้คือเกี่ยวเข้าในเกี่ยวแล้วมาเลยแถวนี้เนาะ
แล้วมาแล้ว
ควายปล่อยมาแล้วบ่ยังหรือว่ายัง
ปล่อยแล้วนะ
ปล่อยแล้วควายเนาะ
ปล่อยแล้ว
เออนี่ แถวบ้านเท่าตั้งพี่นี่ ควายนะเขาตัดตะเฟิงแล้วปุ๊บปล่อยเลยนะทั้งงัวทั้งควายปล่อยเป็นอิสระเลย อ๋อโธ่คักเลยนี่ อ๋อเอาโย่ ฮู้ อ๋อ โอ้ อ่าน้ำหนักจากโลนี่ สี่สิบปลายบ่
สองกิโลสามกิโล สี่สิบโล
อ๋อสี่สิบโลเนาะ
ได้แล้วสี่สิบโล
บ่เบิ่งเขาจะมัดนะเนาะนะ
โอ้ยคนใหญ่เลยอยู่บ้านเนี่ยนะ
อืมคนใหญ่เนาะ โอ้
ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเลย
มีอะไร
ธรรมชาติเลย
เขาจะมาซอยกันไหมนะ เขาจะมาซอยกันเนาะอ๋อ เดี๋ยวเมื่อก่อนทุกคนเลย นี่คือบ้านกดควายนะ เมืองมาไส้แฝงขโมยทุกคนเลยมื้อนี้เฮายังมาหาพอดีนะ วันนี้ครอบเจอพอดีวันนี้ <laughs> ที่พาเลาะ